สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะ
มากันแล้วครับหมอดูอินดี้ครับ
หมอดูอินดี้ค่ะแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาไลฟ์สดดูดวงฟรีนะวันนี้เรามีนัดกันในเรื่องของเราจะมาคุยกันในเรื่องของการไปปฏิบัติในสถานที่แห่งหนึ่งนะคะปฏิบัติธรรมเราไปเจออะไรในนั้นมาบ้างนะคะ
ครับ ทำไมวันนี้ต้องมืดๆด้วยครับ
จริงๆอย่าตกใจนะคะทุกท่านเลยพ่อหมอพ่อหมอแชร์ลงลงเอ่อหมอดูเออไม่ใช่แชร์ลงส่วนตัวของต้นไผ่มีแพนด้าก่อนนะคะเข้ามาสองท่านแล้วนะคะทักทายแม่หมอก่อนนะคะวันนี้อาจจะดูมืดมืดครึ้มๆเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศจ้านะคะได้ก่อน
ครับ วันนี้เราไม่ได้ดูดวงนะครับ วันนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์ที่แม่หมอไปปฏิบัติธรรมในป่าช้า
ใช่ค่ะ
แล้วเจออะไรมาในป่าช้าจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง
ใช่ค่ะ มีทั้งความตลกแล้วก็ความน่ากลัวนะคะอ่าอยากฟังพอพอดีเรื่องไปปฏิบัติธรรมอ่าคุณจิราพรแม่หมอเลยนะแนะนำเลยแต่ฟังก่อนนะคือการการที่แม่หมอจะเล่าเรื่องเดินเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างค่อนข้างน่ากลัวแต่ในความน่ากลัวเนี่ยมันจะได้อะไรบางอย่าง
แม่หมอเริ่มต้นยังไง รู้จักที่นี่ได้ยังไง
จริงๆอ่ะแม่หมอนะแม่หมอไม่คิดไม่ฝันเลยในชีวิตนี้แม่หมอจะต้องไปนั่งนั่งสมาธิในป่าช้าแต่ว่าที่แม่หมอได้ไปที่นี่คือว่ามีเพื่อนชวนมีรุ่นพี่ชวนรุ่นพี่ที่ไปปฏิบัติที่โกเอนก้ามาด้วยกันสิบวันนี้แหละเขาชวนเขาบอกว่าเนี่ยมีคนชวนเขา
อืม
ไปปฏิบัติธรรมที่พิจิตรนะคะเราก็รู้แค่ว่าจังหวัดพิจิตรนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ
อืม สิบเก้าท่านแล้ว
อ่าสิบเก้าที่จังหวัดพิจิตรแต่ก็ไม่ได้บอกชื่อวัดว่าวัดอะไรเราก็บอกว่าเออไปด้วยไปด้วยเพราะเราก็ว่างเราก็ร้องตามเขาเอ้ยไปด้วยไปด้วยแล้วเราก็ถาม
พี่พี่ชื่อพี่บิ๋ม
พี่บิ๋ม
พี่บิ๋มมารับ มารับแม่หมอตอนกี่โมง
ตอนสองสองทุ่มได้ไหม
นั่นไงปกติแล้วไปปฏิบัติธรรมกันเนี่ยก็จะออกแต่เช้าไปถึงที่วัดก็อาจสักเที่ยงสักสาย
อ่า อืม
แต่ครั้งนี้มารับแต่มืด เดินทางกันมืดมืด ผมก็ตังหงิดตังหงิดใจเลย ไปไหนกันไปปฏิบัติธรรมอะไร ถามพี่บิ๋มวัดไหน อ๋อวัดป่าอะไรสักอย่างน่ะแหมไม่บอกชื่อวัดด้วย
คือจริงๆแล้วอ่ะ <laughs> ตัวพี่บิ๋มเองเนี่ยที่ชวนเนี่ยเขาก็ไม่รู้นะ
เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่าเขาอ่ะเอ่อทำเขาก็ไม่รู้ว่าการการไปไปปฏิบัติธรรมที่เนี่ยคือปฏิบัติธรรมแนวไหนรู้แต่ว่าเป็นวิปัสสนากรรมฐานเป็นการดูเวทนา
อ่ะ อืม อืม
นะคะอ่าเราก็โอเคนะคะการปฏิบัติธรรมเราได้หมดแหละเพราะเราก็แบบเออไปมาหลายที่แล้วใช่ไหมคะเราก็รู้สึกว่าอ่ะไปด้วยร้องตามเขาไปด้วยเขาก็ยังไม่ได้เอ่ยปากชวนนะร้องตามเขาไปด้วยปรากฏว่าอ่ะก็ตกลงไปกับเขาทีนี้พอไปกับเขาแล้วเนี่ยเพิ่งมารู้ทีหลังตอนที่วันที่ไปแล้วอ่ะเพราะเขาส่งชื่อวัดมาให้ว่าเป็นวัดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่านะในที่จังหวัดพิจิตรเราก็
อืม อ่า
search แล้วว่าเอ้ยวัดที่นี่เนี่ยเป็นยังไงพอ search พอพิมพ์ชื่อขึ้นไปปุ๊บเขาบอกมันขึ้นเลยนะคะว่า
อืม
การนั่งสมาธิในป่าช้านั่งสมาธิกับศพนะคะเออ
อืม วินาทีแรกที่รู้ว่าเป็นการปฏิบัติในป่าช้านี่คิดยังไงนาทีนั้น
คิด ตกใจมากแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าพี่พี่บิ่มรู้ปะเนี่ยว่าเขานั่งสมาธิกับศพเนี่ย
อันอันนี้ อันนี้รู้ตอนไหนรู้ตอนนั่งรถหรือตอนไหน
รู้ตอนวันที่จะเดินทางแล้ว
อ่า
เออการที่กำลังจะไปแล้วนี่แหละรู้ตอนนั้นนะคะแล้วปรากฏว่าพอรู้ตอนนั้นมันทำอะไรไม่ถูกแล้วคือมันจะมันบอกเขาไปแล้วไงว่าไปไงเราจะมากลับคำทีหลังมันก็กระไรอยู่ก็เลยอ่ะก็เขาเรียกว่าตกกระไดพลอยโจรไปนะคะทีนี้ก็เราก็คิดกันว่าพอพี่บิ่มรู้ว่านั่งปฏิบัติธรรมกับศพ
อืม อ่า อืม
นะคะปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคะ
ว่า
เราก็นั่งสุมหัวกันว่าเฮ้ย มันต้องผ่านอ่ะมันถึงจะได้ไปนั่งกับศพมันต้องสอบผ่าน
อืม
มันเพราะ
อ๋อก่อนก่อนที่คนเราทุกคนเนี่ยจะไปนั่งกับศพได้ต้องมีการทดสอบ
อ่า ใช่มันต้องผ่านก่อนถึงจะไปนั่ง
ต้องฝึกต้องฝึกอะไรบางอย่าง
เราก็จับมือกันสามคนคนรวมหัวกันเลยว่าเราจะทำให้สอบไม่ผ่านอ่า
อ่า
เขาจะสอบยังไงก็แล้วแต่ฉันจะไม่ผ่าน
อ่า ก็มานั่งนั่งติวกันติวกันให้มันตก
ฉัน ฉัน ใช่ เออฉันจะไม่เป็นหนึ่งในนั้นนะไปได้ไปได้ก็คือทำตามที่เขาบอกหมดเลยนะคะเออที่นี่นะคะชื่อว่าวัดป่าศรีวิไลนะคะจังหวัดพิจิตรนะคะ
อ่า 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 เฮ้ยบอกชื่อเลยเหรอ
อ่านะคะเออ
อ๋อ อ่า
อ่าที่นี่คือวัดป่าศรีวิไลจังหวัดพิจิตรนะคะเผื่อใครสนใจนะคะที่นี่เขาบอกว่าของจริง
ครับ
ของแท้และแน่นอนนะคะทีนี้พอรวมหัวกันแล้วว่าฉัน
ครับ เราจะสอบไม่ผ่านกันสามคน
เราจะจับมือกันขอให้ไม่ผ่านทำยังไงก็ได้ให้ไม่ผ่านสามคน
เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปเจอผี
ถูกต้องเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปนั่งกับศพหรืออาจารย์ใหญ่คือการปฏิบัติของที่นี่นะคะพอไปถึงแล้วเนี่ยเขาจะมีการปฏิบัติสามช่วงช่วงเช้าคือให้ลงทะเบียนตอนเก้าโมงนะคะ
อ่า อ่า อืม อ่า
แล้วก็เริ่มปฏิบัติตั้งแต่เก้าโมงไปก็คือเดินจงกรมหนึ่งชั่วโมงนะคะเดินจงกรมก็จะเป็นหกระยะนะคะก็คือเอ่อย่างหนอนี่แหละย่างหนอเดินช้าๆเนี่ยหกจังหวะนะคะหนึ่งชั่วโมงแล้วก็นั่งอีกหนึ่งชั่วโมงนั่งเนี่ยก็จะเป็นลักษณะพองหนอยุบหนอนั่งหนอถูกหนอสี่คำนี้ที่เราต้องจำให้ได้ขึ้นใจ
อืม อืม ถ้าคนไม่เคยฝึกแบบนี้มาไปแล้วจะฝึกได้ไหม
ไปได้ ฝึกได้ไม่ต้องมีพื้นฐานก็ฝึกได้เพราะว่ายิ่งดีเลยนะคะเพราะ
หรอ เพราะว่าเพราะว่าจะได้แบบหัวโล่งๆมา
หัวโล่งๆเลยไม่คือใช่เพราะว่าที่นี่เขามีคำบริกรรม
อ่า อืม
พองหนอยุบหนอนั่งหนอถูกหนอ
สี่คำ
สี่คำนี้นะคะ
เฮ้ยจำยากสี่คำมันจะ
ใช่มันจำยากแม่หมอนะแม่
พองหนอยุบหนอนั่งหนอถูกหนอ
ใช่แล้วมันอันนี้คือช่วงเช้า
อืม
พอช่วงเที่ยงเขาจะให้ทานข้าวพอช่วงบ่ายโมงก็มันทำเหมือนเดิมคือนั่งชั่วโมงเอ่อเดินชั่วโมงนั่งชั่วโมง
อืม อืม
แต่พอช่วงประมาณบ่ายสามโมงเขาจะให้เดินหนึ่งชั่วโมง
อืม
พอหลังจากเดินเสร็จเนี่ยจะเป็นการเขาเรียกว่าต้องผ่านบททดสอบตรงนี้และเป็นการนั่งสมาธิเหมือนกันแต่เป็นการเขาเรียกว่า
อืม
เอ่อเร่งญาณคือเราก็ต้องบอกก่อนว่าที่เนี่ยเป็นการพิจารณาแบบ เขาเรียกว่าอสุภกรรมฐานนะคะเราต้องบอกก่อนว่าพิจารณาอสุภกรรมฐานแต่ว่าการที่จะไปพิจารณาอสุภกรรมฐานเนี่ยเราต้องผ่านบททดสอบตรงนี้ก่อนนะคะก็คือการนั่งเนี่ย
อืม อ่ะ
เขาเรียกว่าพระอาจารย์เนี่ยเขาจะให้เรานั่งปุ๊บเนี่ยให้เราท่องแบบเนาะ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 
อืม
คำเดียวเลยนะคะเพื่อที่เร่งญาณในตัวเราให้ขึ้นมานะคะแล้วพระอาจารย์ท่านจะรู้ว่าใครถึงใครผ่านไม่ผ่านถ้าผ่านเนี่ยพระอาจารย์จะสแตมป์ที่มือให้ที่แขนให้
อืม สอบผ่านแล้ว
สอบผ่านแล้วซึ่งตอนแรกแม่หมอก็ขอให้ไม่ผ่านไงแต่แม่หมอดูแล้วว่าคนมันน้อยพอคนมันน้อยปุ๊บเนี่ยเขาจะ
อืม
concentrate ทุกคนเขาจะแบบดูแลทุกคนเขาจะให้ทุกคนผ่านแล้วถ้าคนนึงไม่ผ่านนี่นะคนสิบคนจะมาลุมแค่คนคนเดียวเราก็รู้สึกว่าถ้าเรายังไม่ผ่านเนี่ยคนสิบคนจะมาลุมเราอยู่คนเดียว
อืม อืม ก็ผ่านดีกว่า
เออก็ผ่านดีกว่านะ <laughs> ก็รู้สึกว่าเออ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 เอาให้ผ่านแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นตกกระไดพลอยโจรไปสุดท้ายพอผ่านปุ๊บพอได้สแตมป์ปุ๊บเท่านั้นแหละคือแบบว่า
อ่ะ
อยากจะหยุดเวลาไว้ตรงนี้อ่ะไม่อยากให้มืดเลยอ่ะแล้วรู้สึกว่า
อ่า อ่า
เริ่มมีความกลัวขึ้นมาในใจ
อ่า อ่า
เออเริ่มมีความกลัวคือการจะผ่านเขาเรียกว่าเป็นการเป็นการออกกรรมอ่ะเออใครที่มีกรรมเยอะๆกรรมหนักๆหรือใครที่ไปโดนอะไรมาอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่มาปฏิบัติตรงนี้ค่ะตอนที่เขา
อ่า อืม เป็นการปลดปล่อยตรงนี้ไปก่อน
ใช่ที่เป็นการเร่งยาเนี่ยเป็นการออกกรรมนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยก็สามารถผ่านได้นะคะอยู่ที่ความตั้งใจของเรานะคะพระอาจารย์ที่นั่นนะเขาจะเห็นเลยว่าจิตเราเนี่ยผ่านหรือไม่ผ่านญาณของเราขึ้นอยู่แค่ไหนเขาจะบอกให้เราเร่งขึ้นมาบางคนนะภาวนาแบบช้าๆพระอาจารย์ก็ยังรู้เลยนะว่าคนนี้ภาวนาช้าให้เร่งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 เพราะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ไปวัดนี้แล้วมีความคิดแบบแม่หมอว่าเออฉันไม่ไม่ผ่านดีกว่า ก็อาจจะต้องคิดใหม่เพราะเขาจะดันพยายามดันให้ผ่านทุกคน
คิดใหม่ค่ะ ใช่เขาจะทำ
เพื่อที่จะได้ไปเจอกับ ความตื่นเต้น
ใช่ทีนี้แหละปัญหามันอยู่ที่พอผ่านแล้วนี่แหละ
อ่ะ
ทุกอย่างมันแบบประดังประเดเข้ามาในหัวเลยคือต้องไป
เราจะต้องไปเจออะไรบ้าง
ใช่เขาก็จะมีแบบว่าให้ให้เบอร์มาให้เราเช่นไม่หมอได้เบอร์หกใช่ไหมคะคือที่เนี่ย
อืม
เขาเรียกว่าอาจารย์ใหญ่เนี่ยเขาจะมีแต่ละสายสายหนึ่งสายสองสายสามสายสี่สายห้าสายหกเขาบอกว่าสายหนึ่งเนี่ยโหดสุด
อืม อืม
นะคะสายสองก็ลองลงมาเรื่อยๆแม่หมออาจจะเป็นสายที่เบาสุดก็ได้แม่หมอคิดไปเองอะนะเออแต่ว่ามันจะมีแบบเขาเรียกว่ามีสายผีหัวขาดผีตายท้องกลมผีตายโหงอันนี้คืออาจารย์ใหญ่ที่เราจะต้องไปเจอนะเออในป่าช้าทีนี้พอเขาเริ่ม
อืมครับ อืม อืม เราเราเลือกได้ไหมเราเลือกได้ไหม
เราเลือกไม่ได้เขาเป็น
อยากเจอผีหัวขาดไม่ได้
เลือกไม่ได้เขาเป็นคนเลือกเรานะคะเขาเขาบอกเขาบอกว่าอาจารย์ใหญ่ก็คือวิญญาณหรือผีเนี่ย
เขาจะเป็นฝ่ายเลือกเราเลือกเราเอง
อาจารย์ใหญ่เขาเป็นคนเลือกเราเขาเป็นคน
เหมือนเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เราเลือกอยู่บ้านเราเองไม่ได้มัวคัดสรรจะมาเลือกให้เราเอง
ใช่ ใช่ไม่ได้ เขามาเลือกให้เราเองนะคะว่าเราจะไปเจอแบบไหนเราอาจจะไปเจอผีหัวขาดก็ได้เราอาจจะไปเจอผีตายท้องกลมก็ได้หรืออาจจะไปเจอเด็กแว้นที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตายก็ได้นะคะเพราะทีนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวก็คือว่าพอมันถึงเวลาแล้วเนี่ยนะ
อ่า เอาละ อืม
เขาจะจัดสรรและพอจัดสรรเสร็จเนี่ยเขาจะรอให้ถึงสองทุ่มนะคะแล้วเขาบอกก่อนเลยนะคะว่า
อืม
ให้ท่องสี่คำ
สี่คำว่า
พองหนอยุบหนอนั่งหนอถูกหนอ แล้วแม่หมอเนี่ยตั้งแต่ปฏิบัติมาทั้งวันอ่ะแม่หมอจำสี่คำนี้ไม่ได้คือสลับไปสลับมามันื
เพราะ อ ม
คือแม่หมอเคยฝึกแบบดูลมหายใจเพราะฉะนั้นเนี่ยคำบริกรรมมันไม่มันไม่
อืม
มันจำไม่ได้อ่ะ
อืมมันมันไม่คุ้นกับการปฏิบัติที่เราเคยทำมา
มัน ใช่มันไม่คุ้นกับคำปฏิบัติหรือการมีคำ คำบริกรรมไงเออมันก็เลยจิตมันไม่จับคำบริกรรมแม่หมอก็เครียดมากเลยว่าทำยังไงล่ะ
อืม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  อืม
ที่เราจะจับคำบริกรรมได้
ทำทั้งวันทำไม่ได้สักที
ทำไม่ได้สักทีนะคะแล้วเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าจำคำบริกรรมไม่ได้ให้เหลือหนอคำเดียวหนอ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 อ่าแม่หมอก็อ่ะแม่หมอจะหนอคำเดียวนี่แหละอ่าแล้วเขาบอกว่าเขา
อ่า โอเค อ่าเน้นหนออย่างเดียว
ก่อนที่จะเข้าไปเขาบอกเลยว่ากลัวขนาดไหนก็แล้วแต่
อืม
ห้ามลืมตา
กฎเหล็กมีอะไรบ้างอ่าหนึ่ง
กฎเหล็กคือห้ามลืมตากฎ
ห้ามลืมตา สอง
ห้ามเสียงดัง
อ่า
ห้ามเสียงดังแม้กระทั่งแม้กระทั่งคำบริกรรมเนี่ยก็ห้ามส่งเสียงดังออกมาต้องท่องคำบริกรรมในใจ
อืม
นะคะแล้วห้ามออกจากกรด
อืม
นะคะนั่นแหละคือสามข้อที่เขาห้ามกลัวขนาดไหนก็แล้วแต่
ห้ามลืมตา
ห้ามลืมตา
ห้ามเสียงดังห้ามออกจากกฎ
ห้าม ใช่นะคะอันนี้คือสิ่งที่เขาห้ามเพราะเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเรากลัวมากๆการที่เราลืมตาเราอาจจะกลัวหนักกว่าเดิมก็ได้
กรีดกรีดในใจห้ามออกเสียง
ใช่จิตจะจิตจะเตลิดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอะทีนี้พอถึงเวลาสองทุ่มเนี่ย
อืม อืม
นะคะก็จะมีเขาเรียกว่าพี่เลี้ยง
ครับ
นะคะเดินส่งแต่ละคนไปถึงจุดมุ่งหมาย
พี่เลี้ยงนี่คือใคร
พี่เลี้ยงนี่คือคนที่เป็นมีพระอาจารย์ด้วยมีแม่ชีด้วยแล้วก็มีชาวบ้านแถวนั้นแล้วก็คนที่เคยผ่านตรงนี้มาแล้วนะเขาก็จะช่วยพาเราให้ไปถึงฝั่งฝันก็เป็นบุญของเขาอย่างหนึ่งไง
อืม อืม อ่า อ่า อ่าโอเค
ทีนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าที่ตัววัดกับป่าช้าที่เราจะไปนั่งเนี่ยมันมันมีความไกลมันไม่ใช่ใกล้ๆเลยแต่แม่หมอก็ไม่รู้ว่ากี่เมตรเนาะกี่กี่ถึงกิโลไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่มันต้องใช้เวลาเดินเนี่ยประมาณประมาณ
อืม
สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีกว่าที่จะไปถึงแม่หมอก็คิดว่าถ้าแม่หมอกลัวมากๆแม่หมอออกจากวิ่งวิ่งกลับ
อืม
วิ่งกลับแต่วิ่งกลับแต่ว่าพอเขาพาไปส่งเนี่ยพอดูทางแล้วนะ
อืมประเมินดูแล้ว
ประเมินดูแล้วมันต้องผ่านทั้งคูคลอง
อ่า
คูเนี่ยก็เป็นไม้แค่ไม้พาด
เหมือนนึกสภาพง่ายๆเหมือนท้องร่องอ่ะ
ท้องร่องอ่ะ
ท้องร่องแล้วมีไม้กระดานพาดแผ่นเดียว
ผ่านท้องร่องเนี่ยประมาณสามท้องร่องแล้วก็คดเคี้ยวอย่างเงี้ยแม่หมอมองว่าถ้าแม่หมอกลัวมากๆแล้วหนีออกมาแม่หมอ
โอ้โห
คือหลงอ่ะ
อยู่ในป่ามืดๆไม่มีไฟฉายด้วย
หรือไม่ก็ตกอยู่ในน้ำอ่ะ ไม่มี
การจะวิ่งหนีออกมาก็ไม่ใช่ทางเลือกที่ดี
ใช่ไม่ใช่ทางเลือกที่ดีนะคะ
ไม่น่าจะรอด
ไม่รอดแน่ๆ
อ่า
แม่หมอก็เอาวะพอเดินไปปุ๊บโอ้กลับไม่ได้แล้วอ่ากลับไม่ได้แล้วก็ต้องเอาให้ถึงที่สุด
อืม อืม
แล้วแม่หมอก็ คิดในใจตอนที่แบบอ่ะไปถึงเขาพาไปส่งถึง มันจะเป็นกระต๊อบอ่ะในกระต๊อบนั้นอ่ะมันจะมีศพอยู่มันจะมีโลงอยู่สองโลงของของแม่หมอนะจะมีโลงอยู่สองโลงแต่ว่าโลงข้างหน้าเนี่ยมีชื่อเรียบร้อยแล้วเขาก็เปิดให้ดูว่าในในโลงเนี้ยมีศพไหมมีศพจริงๆจ้า
อืม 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 อืม
พีคตรงนั้นแหละ
เปิดเปิดแล้วเอาไฟฉายส่องให้ดูเลยนี่ศพอยู่นี่นะจ๊ะ
ใช่ใช่ก็เปิดก็เห็นโลงไม้แล้วก็เปิดก็มีศพอยู่จริงๆแล้วเราอ่ะต้อง
สภาพ
ต้องไปนั่งก็เป็นกระดูก
กระดูกถึง
เป็นกระดูกแต่ว่ามีชุดขาวใส่
อ๋อคือนานแล้วเด็ก
ใช่แล้วก็เราก็ต้องไปนั่งตรงตรงตรงหน้าศพแล้วก็จะมีเขาเรียกว่ากดอ่ะจะมีมุ้งมุ้งข้างบนแล้วก็ให้เรานั่งนะคะ
อืม
แต่ว่าความพีคก็คือว่า
อืม
เอ่อพระอาจารย์นะคะแม่หมอได้พระไปส่งพระอาจารย์ไปส่งกับกับแม่ชีหรือใครเนี่ยแหละนะคะประมาณ สามสี่ คนนะคะพระอาจารย์ก็ให้ท่องตามประเด็นคือการท่องตามแม่หมองงมากคืออะไรรู้ไหมคะเขาบอกว่าให้ท่องนะโมสามจบเสร็จเขาบอกว่า ให้ท่องตามพอท่องตามเขาบอกว่า อุกาสะแล้วก็อะไรสักอย่างเขาบอกว่าขออัญเชิญผีทั้งป่าช้า ให้ลุกขึ้นมามาหลอกหลอนไม่ว่าจะเป็นผีหัวขาดผีตายโหงผีตายท้องกลม ให้มันหลอกหลอน
แล้วเราต้องพูดตาม
แล้วเราต้องพูดตามหลอก
แม่หมอถามว่าไง
ต้องพูดด้วยเหรอคะ หนูต้องพูดด้วยเหรอคะ
ต้องพูดคำนี้เหรอ
ต้องพูดคำนี้เหรอเขาบอกว่าต้องพูด เขาบอกว่าให้พูดไปแล้วแม่หมอก็แบบ นึกอึ้งอยู่พักนึงอ่ะแล้วก็พูดตามว่าเขาบอกว่าเอ่อให้ปลุกผีขึ้นมาให้แบบมาหลอกมาหลอนในกรณีถ้าเราลืมตา กรณีถ้าเราออกจากกฎในกรณีถ้าเราทำผิดกฎเนี่ยเขาจะให้ผีตามไปหลอกหลอนทั้งทั้งป่าช้าให้ตามเราคนเดียวอะไรประมาณนั้นน่ะ
อืม อืม คือ
คือเป็นกระต๊อบมีฝาผนังมีมีเป็นเป็นบ้านนี่แหละเป็นบ้านแต่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อเอาโลงไปไว้แต่ถามว่ารอบที่ไม่ได้อยู่ในในกระต๊อบนั้นน่ะมันก็มีศพอยู่ข้างๆนะเพราะมันเป็นป่าช้าเพียงแต่
มีฝาผนัง อ่า เป็นหลุมเป็นอะไร
ใช่เพียงแต่ว่าเราต้องไปปฏิบัติในที่ที่มันมันไม่อันตรายไงเพราะเดี๋ยวงูเงี้ยวเขี้ยวขอเรานั่งในป่างูมันก็เยอะแต่ที่เนี้ยเขาทำกระต๊อบขึ้นมาเพื่อให้เรานั่งแบบว่าไม่ต้องห่วงกังวลอะไรในเรื่องของสัตว์มีพิษให้กังวลแค่แค่แค่อาจารย์ใหญ่แค่นั้น
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า โอเค อ่า อ่า
เออทีนี้พอนั่งท่องเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็นั่งปุ๊บเราก็รู้สึกว่าแม่หมอรู้สึกว่าพอแม่หมอไปนั่งปุ๊บน่ะหัวใจเนี่ยนะ
ครับ อืม
สั่นแบบ
หลังจากหลังจากที่เขาคนมาส่งกลับไปแล้ว
กลับ กลับไปแล้วไฟ
เหลืออยู่คนเดียวในความมืด
ไฟมืดไม่มีอยู่ในความมืดคนเดียวเลย หัวใจแม่หมอดังมากตุบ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 อย่างเงี้ยแล้วแม่หมอก็ตายแล้วนี่ขนาดยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะแล้วแม่หมอก็คิดว่าอ๋อความกลัวเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเนี่ยปรุงแต่งขึ้นมา
อืม อืม อืม